สนับสนุนโดย บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการ GUESS MY AGE รู้หน้าไม่รู้วัย ต่อด้วยละครชุดพยัคฆ์ยี่เกค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย